สวัสดีครับ พบกับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง Thai PBS Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับเพิ่งจะผ่านวาระ 90 ปีองค์ดาไลลามะ ผมเนี่ยตั้งใจจะพาไปเที่ยวทิเบตกันสักทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปเที่ยวทิเบตพอดีมีเรื่องที่อยากพาไปเที่ยวก่อนนะครับ เอาว่าเรื่องทิเบตรออีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ครั้งนี้ผมขออนุญาตพาไปเที่ยวราตรีที่เมืองนครบ้านผมเองครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
พอบอกว่าพาไปเที่ยวราตรีเนี่ยทุกคนก็ นึกอย่างนู้นนึกอย่างนี้นะครับ แต่ที่บ้านผมเองที่เมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับเขาเพิ่งจะจัดกิจกรรมพิเศษ แล้วก็ให้ผมเนี่ยแหละครับเป็นคนพาเที่ยวนะครับแล้วคิดดูแล้วกันว่าคนอย่างผมเนาะหมอบัญชาพาเที่ยวราตรีเนี่ยจะไปไหนไม่ได้แล้วครับผมไปไม่ได้กี่อย่างสุดท้ายนะครับโปรแกรมเที่ยวราตรีนครศรีธรรมราชเนี่ยนะเราเริ่มในช่วงเดือน10ที่ผ่านมากะกันว่าทำสักคืน2คืนปรากฏว่าตลอดงานเดือน10ของเมืองนครนะครับเทศบาลบอกว่าคนสนใจกันมากเลยให้ผมเที่ยวมันรวดพาเที่ยว10คืนนะครับคืนละ2ชั่วโมงนะครับถามว่ามายังไงไปยังไงเอาว่าทุกท่านคงรู้นะครับเทศกาลเดือน10ของเมืองนครเนี่ยเป็นจังหวะที่พิเศษมากล่ะและจริงๆจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมือนกันทั้งโลกนะครับก็คือช่วงเดือน10เนี่ยมันเป็นรหัสของทั้งโลกเกี่ยวกับเรื่องของการถือการบอกต่อกันมาแล้วก็กล่าวถึงกันมาว่าเป็นเดือนที่ผู้ล่วงลับไปแล้วเนี่ยจะกลับมาสู่โลกนะครับอย่างที่จีนก็มีงานไทยเราก็มีงานอินเดียก็มีงานฝรั่งเขามีฮาโลวีนนะแต่แล้วเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่าวิญญาณทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ล่วงไปแล้วก็จะกลับมาเยี่ยมกลับมาเยือนซึ่งวิญญาณก็มีหลากหลายแบบเนาะมีทั้งที่เป็นไปอยู่ในสุคติกับอยู่ในทุคติและแต่ละพื้นที่ก็จัดพิธีและประเพณีในการต้อนรับหรือในการทำบุญที่แตกต่างกันไปเมืองนครเนี่ยก็จัดมีบุญเดือน10แล้วก็มีเทศกาล เที่ยวเดือน10แห่หมับกันหลายอย่างผมเคยพาไปเที่ยวหลายครั้งแล้วนะครับท่านลองไปตามดูแล้วกันแต่ประเด็นก็คือว่าการพาเที่ยวนอกเหนือจากแค่มาเที่ยวงานเดือน10เนี่ยเพื่อให้ได้บรรลุถึงหัวใจของบ้านของเมืองเนี่ยทำยังไงได้บ้างส่วนใหญ่ก็ต้องหามัคคุเทศก์หรือไม่ก็ไปเที่ยวกันเองคราวนี้เนี่ยนะครับทางพวกเราที่บวนครก็หารือกับสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ขณะเดียวกันเนี่ยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าเอาด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งเขาบอกว่าวันก่อนผมเคยพานักวิชาการจากทั่วโลก เที่ยวเป็นภาคภาษาอังกฤษดีมากคนเขาชอบมากเพราะฉะนั้นควรจะทำพาเที่ยวภาษาไทยด้วยเทศบาลนครศรีธรรมราชเนี่ยครับซึ่งเขาเคยมีนั่งรถชมเมืองเล่าเรื่องลิกอมาก่อนเนี่ยทางเทศบาลบอกว่างั้นเทศบาลมีรถก็ให้ใช้รถของเทศบาลแต่ขอให้พาเที่ยวมันทุกคืนเลยนะครับ 10 คืนนะครับตั้งแต่ 5:30 นจนถึงทุ่มครึ่งนะครับ ที่ผมต้องเล่าอย่างนี้เพราะหลังจากนี้ไปเนี่ยนะครับโปรแกรมนี้เราจะมีกันต่อเนื่องทุกวันเสาร์สัปดาห์ที่2ของเดือนจริงๆหอการค้าจังหวัดมาบอกว่าคุณหมอ ขอมัน ทุกอาทิตย์เลยได้ไหมปีหนึ่งมี52ครั้งเองปีละ52ครั้งนะครับเนี่ยทำเที่ยวมีเรื่องปีละ52ตอนก็เหนื่อยแทบแย่นะครับแต่ถ้าเขาต้องพาเที่ยวเมืองนครทุก วันเสาร์ผมก็ไม่ต้องไปไหนผมก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ผมนำเนี่ยนะผมจะนำเสาร์ที่2ของแต่ละเดือนแล้วก็พาคน มาไปกับผมแล้วตอนหลังเขาก็พากันเองได้แล้วก็เป็นเสาร์นั้นเป็นคนนั้นเสาร์นี้เป็นคนนี้ผมเนี่ยขอแค่เสาร์ที่2เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยู่ที่ไหนถ้าสนใจนะครับมานครให้ได้ติดวันเสาร์สัปดาห์ที่2ก็จะมีโปรแกรมนี้แล้วเขาก็จะรับได้เต็มคันรถนะครับประมาณ 35-40 คือตอนแรกเขาบอก40นะครับปรากฏว่าบางวันเนี่ย มันนั่งไม่ลงเพราะว่าคนตัวใหญ่นะครับเขาเคยจัดให้กับเด็กเขาบอกนั่งได้40แต่พอโอ้คนตัวใหญ่มาผู้ใหญ่มานั่งไม่พอนะครับบางคนเนี่ยโอ้อดไปนะครับโปรแกรมนี้ก็จะมีอย่างต่อเนื่องนะครับออกแบบยังไงบ้างเนื่องจากว่าเป็นรถรางแล้วก็จะไปตามถนนราชดำเนินซึ่งทุกเมืองก็จะมีถนนสายหลักของเมืองใช่ไหมครับหน้าที่ผมก็คือ จะพาไปตลอดสายจากย่านคนจีนคือไชน่าทาวน์ของเมืองนครซึ่งเป็นที่ที่ เป็นย่านการค้าศูนย์การค้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบัน ผมก็พาผ่านไปจนถึงเขตตัวเมืองเก่าก็คือที่มีพระธาตุเป็นปลายทางพระธาตุเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัย อาจจะก่อนศรีวิชัยด้วยซ้ำไปนะครับก็เอาว่าตลอดเส้นทางเนี่ยที่ผมจะพาเที่ยวเนี่ยครับย้อนไปประมาณ 1,000 ถึง 2,000 ปีด้วยเวลา2ชั่วโมง เราไปเริ่มกันที่หน้าสำนักงานเทศบาลเทศบาลตั้งอยู่ในเขตวัดร้างชื่อว่าวัดพระเงินที่วัดพระเงินมีเจดีย์ยักษ์อยู่องค์หนึ่งนะครับ เมืองนครเนี่ยจะมีเจดีย์ใหญ่ๆหลงเหลือที่เราเห็นเนี่ย2องค์คือเจดีย์พระธาตุกับเจดีย์ยักษ์แต่ความจริงเรามีอีกเจดีย์หนึ่งนะครับใหญ่ใหญ่เหมือนกันแต่ตอนนี้เหลือแต่ฐานละเจดีย์นั้นใหญ่จนเป็นตำนานเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเจดีย์อะไรเราก็เลยเรียกว่าเจดีย์วัดเท้าโคตรส่วนเจดีย์ยักษ์เนี่ยครับเจดีย์วัดเท้าโคตรเนี่ยเขาศึกษาแล้วนะครับเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาเป็นทรงพระปรางแต่น่าจะปรักหักพังจนไม่เหลืออะไรแล้วคนรุ่นหลังก็เลยเรียกว่าเจดีย์เท้าโคตรคือเท้าโคตรนะครับก็คือแหมดึกดำบรรพ์ลึกมากไม่รู้ใครหรือไม่ก็ใหญ่มากจนทีนี้เจดีย์ที่2ก็คือเจดีย์ยักษ์ซึ่งก็ ปรักหักพังมียอดด้วนอยู่คนนครเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเห็นมีเจดีย์ยอดด้วนแล้วก็ไม่มีปูนฉาบไปอีกเจดีย์นึงเจดีย์พระธาตุซึ่งเป็นปูชนียสถานคนนครก็เลยแต่งเรื่องว่า2เจดีย์เนี่ยสร้างพร้อมกันนะครับแล้วตอนที่สร้างเนี่ยนะมนุษย์กับยักษ์เป็นคนท้าแข่งกันมนุษย์เนี่ยสร้างพระธาตุยักษ์สร้างเจดีย์วัดพระเงิน ตกลงกันว่าถ้าใครชนะฝ่ายนั้นเนี่ยถ้าใครสร้างเสร็จก่อนฝ่ายนั้นถือเป็นฝ่ายชนะซึ่งโดยหลักการยักษ์ต้องชนะใช่ไหม แต่ปรากฏว่าไม่รู้ว่าจะยักษ์ประมาทหรือมนุษย์เนี่ยขยันนะครับสุดท้ายมนุษย์เนี่ยสร้างพระธาตุเสร็จก่อนแล้วเอาภาพปิดไว้ด้วยนะเขาบอกเอาภาพปิดไว้เพื่อต่อเวลาให้กับยักษ์ปิดไว้อีกสักพักหนึ่งปรากฏว่า ยักษ์ไม่เสร็จสักทีมนุษย์เลยขี้เกียจรอก็เลยเปิดผ้ายักษ์เห็นโอ้ มนุษย์ตัวเล็กกว่าทำไมสร้าง เสร็จสร้างชนะยักษ์เลยโกรธครับก็เลยไม่ทำอะไรต่อไปละแต่ก่อนจะไปเนี่ยยักษ์เนี่ยนะเตะยอดเจดีย์ด้วนหายไปเขาบอกเจดีย์ก็ไปตกอยู่แถวๆหน้าโรบินสันแถวๆหมู่บ้านราชพฤกษ์นะครับในทุ่งนาเอาว่าจริงๆเรื่องจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นยักษ์กับคนหรอกครับมันเป็นเจดีย์เก่าแล้วองค์หนึ่งเนี่ยชำรุดปรักหักพังเป็นโบราณสถานคนแต่ก่อนไม่รู้จะยังไงก็เป็นเจดีย์ยักษ์แล้วกันนะครับ แต่เรารู้นะจากรูปทรงเนี่ยเป็นทรงระฆังคว่ำแล้วการขุดแต่งของกรมศิลปากรเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ปรากฏว่า เจอใบเสมาศิลาทรายแดงใบเบิ่มเลยครับเพราะฉะนั้นใบเสมาศิลาทรายแดงใบเบิ่มเนี่ยเป็นหลักฐานว่าอ๋อนี่มันสมัยอยุธยาก็สอดรับกันกับองค์เจดีย์ยักษ์นี่นะครับซึ่งเป็นทรงระฆังคว่ำนะครับแล้วก็มีปล้องไฉนสูงขึ้นไปก็แบบเจดีย์ที่เป็นทรงระฆังคว่ำซึ่งต่างจากเจดีย์พระธาตุอันนั้นแล้วผมก็เลยบอกเรามาตรงนี้นะนี่คือวัดพระเงินซึ่งเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาเราก็มาเริ่มเที่ยวเมืองนครกันที่วัดพระเงินซึ่งร้างลงแล้วแล้วทุกวันนี้ก็เป็นที่ทำการเทศบาลนครกับเป็นวิทยาลัยอาชีวะส่วนตรงข้ามเนี่ยก็เป็นวัดพระคลังนะครับก็ร้างหายไปหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นลานจอดรถของวิทยาลัยอาชีวะกลับกลายเป็นย่านร้านค้า เราเริ่มกันที่เจดีย์ยักษ์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาขึ้นรถรางของเทศบาล จากอยุธยามันก็ต้องมาธนบุรีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นั่งรถแค่ผ่านสี่แยกกาชาดก็มาถึงหน้าวัดวังตะวันตกซึ่งจริงอยู่ระหว่างวัดวังสองวัดนะครับฝั่งตะวันตกเรียกว่าวัดวังตะวันตกฝั่งตะวันออกเรียกว่าวัดวังตะวันออกที่นี่ผมก็พาทุกคนลงรถเข้าไปเที่ยวความจริงในวัดวังเนี่ยมันมีที่น่าดูหลายอย่างเลยนะครับแต่เนื่องจากเวลามันไม่พอก็พาไปที่เดียวแต่เหตุผลที่พามาวัดวังเพราะว่าวัดนี้นะเป็นที่ประทับเป็นตำหนักเป็นวังของเจ้าจอมมารดาปรางในสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ทุกคนถามว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า เจ้าจอมมารดาปรางเนี่ยนะครับเป็น และเป็นสนมนะเป็นเจ้าจอมของพระเจ้าตากสินแล้วทำไมมาอยู่นครแล้วการมาอยู่นครเนี่ยเกี่ยวกันไหมกับทำให้พระเจ้าตากสินเนี่ยไม่ถูกสำเร็จโทษก็เลยลงมาอยู่กับนครไม่ถูกสำเร็จโทษแล้วลงมาอยู่นครมาสอนคตที่นครอันนี้ผมไม่รู้ไม่มีหลักฐานยืนยันมีแต่ทุกคนแต่งเรื่องแต่ที่วัดวังตะวันตกเนี่ยชัดเจนนะครับเพราะว่าเคยเป็นตำหนักที่เจ้าพระยานครพัฒน์เจ้าพระยานครคนที่3คนที่2หรือ3เนี่ยนะครับถวายให้เจ้าจอมมารดาปรางอยู่เป็นวัง เจ้าจอมมารดาปรางคือใครเจ้าจอมมารดาปรางเนี่ยเป็นลูกสาวของเจ้าพระยานครหนูแล้วขึ้นไปอยู่ธนบุรีหลังจากพระเจ้าตากสินเนี่ยมาตีเมืองนครแล้วเอาเจ้าพระยานครหนูไปเป็นตัวประกันเอาให้สั้นๆนะครับว่าเจ้านครหนูพอไปอยู่ที่ ธนบุรีเป็นตัวประกันพระเจ้าตากสินเนี่ยเจ้าพระยานครหนูก็เลยถวายลูกสาวคนรองถวายตัวกับพระเจ้าตากสินปรากฏว่า เจ้าจอมมารดาฉิมเนี่ยนะครับเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมากจนยกเป็น มเหสีฝ่ายซ้ายนะครับเป็นสนมเอกฝ่ายซ้ายอย่างนี้ละกันก็มีฝ่ายขวากับฝ่ายซ้าย เจ้าจอมมารดาปรางเข้าไปอยู่ด้วยไปอยู่กับพี่สาวก็เลยถวายตัวกับพระเจ้าตากไปด้วยนะครับแต่เรื่องมันพลิกครับคือเจ้าพระยานครพัฒน์เนี่ยเป็นเขยใหญ่ของเจ้าพระยานครหนูและเจ้าพระยานครพัฒน์เนี่ยนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าตากเนี่ยให้ไปศึกครั้งนั้นเนี่ยพอดี ชายาของเจ้านครพัฒน์เนี่ย เสียซะก่อนนะครับแล้วก็เจ้าตากก็รู้ก็เลยบอกถ้าไปรบศึกครั้งนี้ชนะกลับมาก็จะ หาภรรยาให้เจ้าพัดเนี่ยชนะศึกกลับมาเจ้าตากก็เลยยกเจ้าปรางให้ปรากฏว่าเจ้าปรางเนี่ยนะครับตอนที่ถูกยกมาเนี่ยท้องมาแล้วคือประจำเดือนขาดในวังเนี่ยเขาบอกเจ้าตากบอกว่าถวายตัวแต่พระองค์แล้วแล้วก็ หมดประจำเดือนแล้วจะถวายได้ไงจะมอบพระราชทานได้ไงนะครับพระเจ้าตากบอกว่ากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำเจ้าพัดรับมาก็ไม่กล้าแตะต้องยกเป็นแม่นางเมืองก็เลยสร้างตำหนักถวายแล้วพอเจ้าจอมมารดาปรางสิ้นลูกที่ติดท้องมาก็คือโอรสลับของพระเจ้าตากคือเจ้าพระยานครน้อยเนี่ยนะครับซึ่งเกิดและเติบโตที่นี่ก็เลยยกวังนี้สร้างเป็นวัดแล้วทุกวันนี้ก็เป็นวัดวังตะวันตกกับวัดวังตะวันออกคือส่วนที่เป็นตำหนักอยู่ที่วัดวังตะวันออกคือฝั่งตะวันออกของถนนราชดำเนินส่วนที่เป็น อุทยานก็อยู่ที่ฝั่งตะวันตกทุกวันนี้ก็คือเป็นวัดวังตะวันตกนะครับเพราะที่นี่เนี่ยเป็นที่เดียวนะครับถ้าหากว่าใครอยากจะมาตามรอยพระเจ้าตากที่มีหลักฐานยืนยันว่ามีชายามาประทับอยู่มีเจ้าจอมหม่อมห้ามมาอยู่แล้วมีโอรสมาอยู่ก็เป็นต้นตระกูลนครเจ้าพระยานครน้อยเนี่ยนะครับแม้กระทั่งที่ที่ถวายเพลิงศพของเจ้าจอมมารดาปรางเนี่ยทุกวันนี้ก็เป็นโบสถ์ของวัดวังตะวันตกรัชกาลที่9เสด็จมายกช่อฟ้า เมื่อ 2506 ถามว่าเรื่องนี้จริงไม่จริงเพราะเรื่องพระเจ้าตากเนี่ย มันมีเรื่องจริงส่วนหนึ่งและมีเรื่องที่แต่งแล้วเขียนแล้วก็สมมุติกันเยอะมาก เรื่องนี้เนี่ยรัชกาลรัชกาลที่5ทรงมีพระราชหัตถเลขาไว้ว่าเรื่องนี้น่าจะจริง เพราะในสมัยของพระองค์ท่านก็เหตุการณ์เพิ่งจะล่วงมาสัก100 ปีนะครับบอกว่าในวังพูดกันมาก น่าจะเป็นจริงนะครับเอาว่าเป็นจริงแต่ผมเนี่ยพาไปวัดวังเนี่ยจริงๆเนี่ยพาไปดูกุฏิ100 ปีนะครับซึ่งเป็นกุฏิเรือนไทย น้อยหลังนะครับที่มีกลิ่นอายแบบปักใต้และยังหลงเหลืออยู่เพราะส่วนใหญ่จะถูกรื้อหมดกุฏิหลังนี้เนี่ยสร้างมา 2431 ก็ตอนนี้ก็137 ปีแล้วนะครับก็เป็นกุฏิที่รายการตามไปดูเคยมา ให้ผมช่วยพาเที่ยวแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะครับหมอทรงเนาะทรงซึ่งเขาเป็นพิธีกรเนี่ยเขาบอกว่าก็สวยแหละหมอแต่จะทำไงให้คนอยากมาเที่ยวอ่ะผมบอกไม่เห็นเลยเนี่ยมันลวดลายมันแบบไทยก็จริงแต่อารมณ์เป็นปักใต้นะหมอทรงบอกโอ้จริงด้วยคุณหมอถ้างั้นผมจะไปเรียกว่ากุฏิกลิ่นสตอแล้วกันเพราะว่ามันมี อารมณ์ความเป็นปักใต้ ปรากฏว่าพอไปออกรายการตามไปดูคนมาดูกันเยอะมากเลยครับมาถึงก็มาดมกันใหญ่เลยนะครับถามว่าไหนสตอทุกคนพอดมเสร็จโอ้ใช่ใช่ใช่ผมบอกว่าคุณเพิ่งกินสตอมาแน่เลยถึงดมได้กลิ่นเพราะจริงๆมันไม่ได้สร้างโดยไม้สตอ มันเพียงมีกลิ่นอายของสตอแต่น่ากลัวกว่านี้นะครับถ้าท่านลองไปค้น Google ดูกุฏิกลิ่นสตอที่วัดวังตะวันตกเนี่ยใน Google ไม่รู้ใครไปเขียนบอกว่าสร้างโดยไม้สตอ เนี่ยมันเลยเถิดไปอย่างนี้นะครับความจริงเนาะเพราะฉะนั้นเวลาสร้างคอนเทนต์เวลาหาคอนเทนต์ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะเนี่ยผมเป็นคนสร้างเองนะครับมันยังเคลื่อนไปขนาดนี้เลยว่าไม้สตอเหม็นสตอแต่จุดที่สำคัญเนี่ยที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านไปดูคือที่กุฏิหลังนี้มีรูปคิวปิดด้วยนะมีกามเทพนะครับมีเสี้ยวกลางเป็นจีนมีคิวปิดเป็นฝรั่งขณะเดียวกันเนี่ยที่ช่องลมเนี่ยมีแกะเป็นเหมือนพี่น้องมุสลิมนะครับใส่หมวกกะปิเยาะด้วยอีกอันหนึ่งก็คือเข้าไปข้างในนะครับก็จะเห็นว่าอ๋อพระแต่ก่อนท่านอยู่กันอย่างนี้เองพระในบ้านนอกเนี่ยตรงนี้เป็นกุฏิที่จำวัดอันนี้เป็นที่ของ ศิษย์ที่อยู่อุปถากอันนี้เป็นหอฉันตรงนี้เป็นเขตห้องพักของอาคันตุกะโอ้อยู่แบบสมถะและงดงามและสวยมากนะครับเราซ่อมไว้ได้รักษาไว้ได้อีกท้ายสุดก็คือว่า ผมก็ชี้ชวนให้ดูภาพของพระท่านกาชาดคือพระท่านกาชาดย่องเนี่ยนะครับผู้สร้างกุฏินี้เนี่ยครับพอท่านสิ้นนะความที่ท่านมีลูกศิษย์มากพอท่านสิ้นเนี่ยนะครับเขา เก็บศพท่านใส่หีบแล้วพอก่อนจะเผาเนี่ยเขาเปิดหีบแล้วก็ให้ทุกคนมายืนล้อมรอบแล้วถ่ายรูปกับพ่อท่านแล้วพ่อท่านก็อยู่ในท่านั่งนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าแต่ก่อนเนี่ยพระผู้ใหญ่ที่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่หีบนอนเขาใส่หีบนั่งนะครับก็เป็นหนึ่งเดียวที่เหลือให้เราได้เห็นนะครับอันนี้ก็คือจากที่วัดวังพอจากวัดวังเนี่ยนะครับเราก็ผ่านธนบุรีเข้ามาสู่รัตนโกสินทร์ใช่ไหม2325 สมเด็จพระเจ้าตากสินถูกสำเร็จโทษนะครับแต่ เจ้าจอมมารดาปรางยังคงอยู่จนเจ้าพระยานครน้อยพระราชโอรสเนี่ยก็กลายเป็นเจ้าพระยานครในสมัยรัชกาลที่2รัชกาลที่3เป็นพ่อค้าคนสำคัญเป็นแม่ทัพเรือคนสำคัญของสยามในรัชกาลที่2รัชกาลที่3นะครับนั่นก็คือเจ้าพระยานครน้อยแล้วก็สืบมานะครับจนถึงเจ้าพระยาบดินทร์เดชาก็ยังเป็นสมุหกลาโหมนะครับก็เป็นเหมือนปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ก็รับใช้ถวายงานสยามสืบแต่ต่อจากธนบุรีเนี่ยนะครับเราก็พามาที่บวรนครก็คือตึกยาวนะครับที่เพิ่งจะบูรณะเสร็จแล้วก็เป็นตัวแทนของอาคารที่เก่าที่สุดในเมืองนครอาคารตึกนะที่เก่าที่สุดในเมืองนครของราษฎรโดยเฉพาะของคนจีนซึ่งทุกวันนี้เนี่ยซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็มีลักษณะพิเศษเอาสั้นๆก็คือว่าเป็นเรือนไทยที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์นีโอคลาสสิกพวกสิงคโปร์มาสร้างเมื่อ125 ปีที่แล้วแล้วต่อมาก็เป็นสำนักงานของซินแซจากเซี่ยงไฮ้แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นนะครับจนทุกวันนี้ก็กลายเป็น เรือนจีนนครแต่ก่อนนะครับที่ข้างบนเนี่ยออกแบบให้เป็น ห้องรับแขกห้องอยู่ห้องทำงานแล้วก็ห้องนอนนะครับแล้วต่อท้ายด้วย ศิลปะแบบ postmodern เนี่ยมาจากนีโอคลาสสิก แล้วก็มาถึง modern แล้วก็ postmodern ครบสรรพนะครับตอนนี้เนี่ยเขาจัดเป็นบรรยากาศเป็นเรือนจีนแต่ก่อนเพื่อให้ได้มาเรียนรู้เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตแล้วตอนท้ายก็ต่อมาเป็นคาเฟ่เดลิโกนะครับเพื่อที่จะมากินดื่มเป็นเรียกว่าเป็นห้องแสดงเป็น glass house แสดงเขาป่านาเลซึ่งทุกคนมาแล้วโอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอเมืองนครนะครับว้าวกันมากเลยทั้งคนนครและคนที่มาเที่ยวแล้วก็เราใช้เวลาที่นี่เกือบจะนานที่สุดเพราะทุกคนก็โอ้โหมันใหม่แล้วมันน่าสนใจนะครับแต่เราตั้งใจว่าจะให้มากินดื่มสุดท้ายไม่มีเวลากินดื่มนะครับแล้ววันหลังก็ไปกินดื่มแล้วกันที่สำคัญก็คือมีบังบ่าวนะครับซึ่งเป็นโรตีน้ำชาในตำนานของเมืองนครก็มาอยู่ด้วยหลังจากที่ตึกยาบอนครแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นรถจากรถเนี่ยนะครับนั่งรวดเดียวนะไปถึงพระธาตุเรามีแวะลงบ้างอีก2จุดด้วยกันพอเรานั่งรถจาก ท่าวังเนี่ยซึ่งเป็นย่านไชน่าทาวน์เนี่ยนะครับเราก็ผ่านไปเราจะเห็นความเป็นพหุวัฒนธรรมของเมืองนครนะครับซึ่งคนนครจำนวนมากนะบอกว่าอ้าว นั่งรถผ่านกันทุกวันมันอย่างนี้เลยเหรอเมืองนครนี่ถ้าไม่มากับหมอเนี่ยไม่รู้หรอกนะทุกท่านเชิญนะครับชาวนครนะครับเสาร์ที่2ของทุกเดือนนะครับรีบจองนะครับรับแค่35คนเอง พอเราออกจาก ท่าวังนะครับก็คือเป็นเขตคนจีนนะครับพอนั่งรถไปแป๊บนะครับเอ้าเจอโบสถ์คริสตจักรเบธเลเฮมนะครับอันนี้เนี่ยในสมัยรัชกาลที่5ครับฝรั่งอเมริกันคณะเพรสไบทีเรียนเริ่มมาเผยแพร่คริสตศาสนารัชกาลที่5ก็เลยมีพระบรมราชานุญาตให้สร้างโบสถ์อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็อยู่มาถึงทุกวันนี้มีโรงพยาบาลนครคริสเตียนด้วยนะครับศรีธรรมราชที่ระลึกมีโรงเรียนศรีธรรมราชก็กลายเป็นชุมชนคริสต์ที่ได้รับอิทธิพลฝรั่ง พอนั่งรถต่อไปแป๊บเดียวนะครับผมบอกดูฝั่งซ้ายให้ดีดูฝั่งขวาให้ดีนะฝั่งขวามีวัดชื่อวัดมเหยงอ่านให้ถูกนะครับวัดมเหยงมีเพื่อนพี่ผมก็เอาวัดนี้แปลกชื่อวัดมาเหยงนะครับ คำว่าวัดมเหยงเนี่ยหมายความว่ามีร่องรอยความสัมพันธ์กับลังกาเพราะลังกามีคณะมหียังคณะนะครับเอาโอ้ตรงนี้ลังกาแล้วทันทีผมฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายดูฝั่งซ้ายก่อนนะครับฝั่งซ้ายมีมัสยิดอยู่มัสยิดหนึ่งชื่อว่ามัสยิดยาเมียนะครับ มัสยิดยาเมียเนี่ยตรงนี้เป็นย่านชุมชนตลาดแขกแล้วถ้าใครไปกัวลาลัมเปอร์นะกัวลาลัมเปอร์เนี่ยที่กลางกัวลาลัมเปอร์ก็มีมัสยิดใหญ่อยู่กลางเมืองชื่อว่าจาเมตมัสยิดเราอ่านว่าจาเมตคนจริงคือยาเมียนี่แหละครับคืออันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นย่านที่พี่น้องมุสลิมมาอยู่ ย่านท่าวังก็คือย่านเป็นไชน่าทาวน์นะจีนก็มาหลายระลอกวันหลังค่อยเล่ามุสลิมก็เหมือนกันนะครับแต่ระลอกที่ใหญ่สุดเนี่ยมาสมัยรัชกาลที่3เจ้าพระยานครน้อยนะครับท่านก็ ไปกวาดไปต้อนไปเชื้อไปเชิญมาอยู่ที่นี่ปรากฏว่าพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะมาอยู่นครเนี่ยถ้าพ่อค้าเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ย่านตลาดแขกถ้าเป็นช่างทำเครื่องประดับเขาไปอยู่ย่านถนนท่าช้างตอนนี้ก็เป็นย่านขายเครื่องเงินเครื่องประดับแต่ถ้าเป็นช่างทองเหลืองนู่นไปอยู่หลังพระธาตุนะครับก็ไปทำกระบอกขนมจีนทำเรื่องเครื่องทองเหลืองแต่ถ้าเป็นชาวนานะเขาไปอยู่นาเคียนไปอยู่นาขอมนะครับก็อยู่ไกลออกไปเพื่อไปทำนา แต่ถ้าเป็นชาวประมงอยู่ไหนโอ้ไปอยู่ท่าศาลาอยู่ในทุ่งเพราะฉะนั้นพี่น้องมุสลิมเนี่ยอยู่เราก็อยู่ด้วยกันทุกวันนี้พี่น้องมุสลิมในนครก็ประมาณสัก 15% พุทธเนี่ยประมาณ 80% นะครับแล้วที่เหลือก็เป็นอิสลามเป็นซิกเป็นนู่นนี่นั่นนะครับพอเราพ้นตลาดแขกปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมาถึงเขตสำคัญก็คือเขตที่ทุกวันนี้เนี่ยเป็นสำนักงานกองบังคับการตำรวจภูธรนะครับรู้ป่ะฮะตรงนั้นเนี่ยรวมทั้งที่มัสยิดศอลาฮุดดีนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยคือพระอารามหลวงที่ใหญ่เป็นอันดับ2ของวัดพระธาตุชื่อว่าวัดท่าช้างอารามพระอารามหลวง แต่ร้างหมดทุกวันนี้กลายเป็นอาคารพาณิชย์กลายเป็นมัสยิดนะครับกลายเป็น ที่ทำการ ของตำรวจนครศรีธรรมราช เลยไปอีกนิดนึงนะครับซ้ายมือเป็นวัดประตูขาวทุกวันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาล แล้วผมก็เลยขอให้รถพาเลี้ยวไปอ้อมหลักเมืองนครศรีธรรมราชหน่อยหนึ่งทุกท่านคงรู้จักมานครต้องมาไหว้จตุคามรามเทพ แต่เชื่อไหมครับว่าหลักเมืองนครเนี่ยแต่ก่อนไม่มีนะครับเพิ่งจะสร้างเมื่อปี 2531 นี่เองพร้อมกับสร้างตำนานจตุคามรามเทพเกิดขึ้น หลักเมืองสร้างอยู่30 ปีนะครับแล้วเพิ่งเสร็จแล้วล่าสุดพอเสร็จแล้วก็ยังมีคนไปร้องทุกข์บอกว่าเสร็จแล้วไม่เหมือนแบบแผนเดิมศาลปกครองสั่งว่าให้แก้ให้เหมือนเดิมไอ้เราก็งงๆไม่รู้จะไปยังไงต่อแต่เอาว่าเป็นศาลหลักเมืองที่ งดงามที่สุดศาลหลักเมืองหนึ่งในประเทศไทยและมีหนำซ้ำมีเรื่องราวแล้วก็มีความขลังแล้วก็เป็นถ้าท่านมานะจะมีประเพณีบวงสรวงกันแทบทุกวันต่อจากศาลหลักเมืองเนี่ยเราก็อ้อมน้ำวงเวียนนะครับแล้วก็ไปผ่านสนามหน้าเมืองกับศาลาประดูหกสนามหน้าเมืองนครเนี่ยเวลาผ่านเนี่ยทุกคนก็เฉยๆแต่ความจริงเนี่ยนะครับมันสำคัญมากนะครับไม่มีเมืองไหนในประเทศนี้นะครับที่ยังเหลือสนามใหญ่อยู่หน้าเมืองมีประตูเมืองและมีกำแพงเมืองอยู่พร้อมแบบเมืองนครกรุงหลวงมีสนามหลวงก็เป็นแค่ทุ่งพระเมรุไม่ใช่สนามหน้าเมืองนะครับแล้วอยู่แค่หน้าวังแต่ที่นี่เป็นสนามหน้าเมืองตรงข้ามมีศาลาประดูหก เป็นศาลาให้คนพักถ้ามาเข้าเมืองไม่ทันก็ได้นอนพักอยู่ที่นี่แล้วที่ตรงนี้แหละครับเขามาเล่านิทานมา เล่านู่นเล่านี่กันสุดท้ายคนเมืองอื่นฟังคนนครแล้วหาว่าคนนครโกหกอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่นะเรามีต้นประดู่ไว้6ต้นแล้วเราเป็นแสดงปฏิภาณไหวพริบนะครับ ออกจาก ผ่านศาลาประดู่6เราก็ เข้าเมืองนครจริงๆมันต้องมีซ่อมป้อมประตูเมืองแต่ป้อมประตูเมืองเนี่ยถูกรื้อออกเพื่อตัดถนนราชดำเนินนะครับต้องข้ามคูเมืองแล้วเข้าป้อมประตูเมืองทุกวันนี้เนี่ยยังไงก็ตามเรายังเหลือกำแพงเมืองอยู่ทั้งสองฝั่ง ว่างๆท่านต้องมาแล้วมาไต่กำแพงเมืองนะครับกำแพงเมืองนครเนี่ยเท่มากเพราะข้างนอกจะเห็นความชันไว้ป้องกันศัตรูข้างในจะเห็นเป็นเชิงเทินให้ทหารไต่ขึ้นไปเพื่อปกปักรักษาเมืองอันนี้ก็สำคัญมากนะครับไม่มีเมืองไหนเหลือให้เห็นแล้วก็เด่นเป็นสง่างามแบบกำแพงเมืองนคร ต่อจากนั้นเราจะเห็นป้อมอีกป้อมอย่าไปหลงนะครับตรงนั้นนะป้อมของเรือนจำเก่าแต่เราร้ายออกไปแล้วแต่ที่สำคัญผมไม่เล่าไม่ได้แล้วคนนครก็ไม่เคยรู้ก็คือพอผ่านป้อมประตูเมืองปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เจอวัดเสมาชัยแล้วก็วัดเสมาเมือง วัดเสมาชัยนี่สำคัญมากเพราะว่ามีหลวงพ่อเสมาชัยชื่อก็สำคัญแล้วเป็นทั้งเสมาแห่งชัยหลักแห่งชัยและเป็นเสมาแห่งเมืองวัดเสมาชัยเนี่ยเป็นที่ที่พบศิลาจารึก หลักสำคัญมากที่ว่าด้วย กรุงศรีวิชัยศิลาจารึกนี้ระบุศักราชด้วยนะครับ 1318 ปีนี้ครบ 1,250 ปี และเป็นศิลาจารึกที่ยอสเซเดอ่านและประกาศว่ามีศรีวิชัยอยู่ในโลกนี้เพราะศิลาจารึกสำคัญมากแล้วคนนครเราลืมหมดแล้วคนสุราษฎร์เราให้ความสำคัญมากกว่า ต่อจากวัดเสมาชัยก็ถึงวัดเสมาเมือง วัดเสมาเมืองเนี่ยเป็นวัดที่หลวงพ่อทวดนะครับมาอยู่ตั้งแต่เป็นเณรแล้วก็บวชเป็นพระ ก่อนที่จะไปอยุธยามันวัดนี้ก็สำคัญนะครับเป็นที่สถิตของหลวงพ่อทวดถ้าใครนับถือหลวงพ่อทวดไปที่เกิดไปที่บวชเป็นเณรไปที่ท่านสิ้นที่วัดช้างให้แล้วนี่ที่ที่เรียนบวชเป็นพระเรียนแล้วก็เติบโตที่นี่สำคัญมากนะครับต่อจากวัดเสมาเมืองก็เป็นโบสถ์พราหมณ์เมืองนครเนี่ยก็เป็นเมืองเดียวที่มีเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ทั้งหอพระนารายณ์หอพระอิศวรและยังมีเสาชิงช้าด้วยแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีการโล้ชิงช้าแห่งเดียวในโลกไม่มาได้ไงนะครับต่อจากนั้นเราก็ผ่านหน้าศาลากลางจนไปถึงวัดพระธาตุที่วัดพระธาตุเนี่ยเอาว่าต้องว่ากันวันหลังแต่เอาว่ามีความสำคัญมากๆส่วนใหญ่ในการทริปนี้เราก็จะไปจบที่วัดพระธาตุแล้วมีเวลาประมาณ 5-10 นาที ผมก็ได้พาลงไปแวะนิดๆหน่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหัวใจของพระธาตุ ทุกท่านทราบไหมครับว่าบนยอดพระธาตุเนี่ยนะครับมีจารึกสำคัญเขียนไว้ว่าขอให้สำเร็จสมบัติ3ประการ มีมนุษยสมบัติและสรัมสมบัติ และนิพพานสมบัติเป็นที่สุดตามประเพณีพระอริยเจ้าแต่ก่อนนั้นแล แล้วคนแต่ก่อนเนี่ยนะเวลาพระธาตุเนี่ยเขาก็ขอ3เรื่องครับ เขาไม่ได้ขอให้รวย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 ไม่ได้ขอให้เฮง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 นะครับเขาขอว่า เกิดมาเป็นมนุษย์มาได้ไหว้พระธาตุแล้วเนี่ยนะครับขอให้อันที่หนึ่งก็คือความเป็นมนุษย์เนี่ยสมบูรณ์พูนสุขเนี่ยมนุษย์สมบัติ นะครับครบ32มีสุขภาพดีมีครอบครัวมีบ้านมีเรือนมีฐานะมีความเจริญเติบโตมีความงดงามตาม ควรแก่มนุษย์เสร็จแล้วขอให้มีสวรรค์สมบัติสวรรค์สมบัติคือมีความสุขนะอิ่มอกอิ่มใจนะครับไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะฮะไม่ทุกข์ใจไม่หนักใจนั่นคือสวรรค์สมบัติแต่เขาตบท้ายด้วยว่ามีนิพพานสมบัติเป็นที่สุด ก็หมายความว่าให้ถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ว่าที่เหนือกว่าสุขเนี่ยก็คือการไปถึงที่สุดแห่ง ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันไม่มีอะไรนะครับเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดทำจิตของเราให้ผ่องแผ้วที่สุดนะครับที่ทรงแสดงในโอวาทปาติโมกข์ ผมก็จะจบด้วยอันนี้พร้อมกับบอกว่ายังไงก็ตามนะบนยอดพระธาตุนะครับเวลาท่านมานะบนยอดพระธาตุเนี่ยเจดีย์อื่นเขาจะทำเป็นเม็ดน้ำค้าง แต่พระธาตุนครเนี่ยนะครับทำเป็น บาทหงายอยู่ ถามว่าทำไมผมก็ให้ทุกคนทายนะทำไมทำไมทำไม ตอบถูกบ้างตอบเฉียดบ้างตอบไม่ออกบ้างบทสรุปที่เราสรุปเราก็ไม่รู้นะแต่เราสรุปกันเองครับว่าท่านทำเป็นบาทหงายไว้เพื่อให้ ตอนเย็นๆนะเกิดการควบแน่นนะครับละอองอากาศละอองน้ำทั้งหลายพอมาเจอบาตรซึ่งเป็นโลหะมันเย็นก็จะควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำอยู่ในบาตรหรือฝนตกก็มาค้างอยู่ในบาตรนี่แหละนะครับพอเช้าแดดส่องเนี่ยนะครับ น้ำที่ยอดพระธาตุก็จะค่อยๆระเหยออกไปปนกับมวลอากาศและไอ้น้ำโดยรอบ แล้วเมื่อไหร่ ฝนตกจับตัวลงมาน้ำจากยอดพระธาตุเนี่ยแหละครับก็จะ ไปผสม มวลน้ำตกลงมาเป็นฝนบนแผ่นดินนครศรีธรรมราชทำให้แผ่นดินนี้เนี่ยนะ จึงเป็นแผ่นดินที่เป็นมงคล รดด้วยน้ำจากยอดพระธาตุเป็นน้ำมนต์ แล้วบางวันในรถทริปนี้บางวันก็ฝนตกผมบอกใครกางร่มเปิดร่มรับน้ำมนต์กันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือทริป เที่ยวนครยามราตรี ที่เทศบาลและพวกเราทั้งหลายร่วมกันจัดในช่วงเดือน10ที่ผ่านมาแล้วต่อไปนี้นะครับก็จะมีทุก เย็นวันเสาร์ สัปดาห์ที่2ของเดือนถ้าท่านสนใจนะครับทักไปที่เทศบาลนครศรีธรรมราชหรือไม่ก็ทักมาที่บวรนครนะครับพวกเราก็ช่วยกันหรือแม้กระทั่งที่สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือแม้ถ้าท่านมาพักที่โรงแรมในนครถามได้เลยนะครับว่าจองได้ไงช่วยจองให้ด้วยหรือจองถ้าท่านบุ๊กโรงแรมแล้วก็บอกให้โรงแรมช่วยจองให้ท่านด้วยพบกันสัปดาห์หน้า กับเที่ยวมีเรื่องและสัปดาห์นู้นครับจะพาไปทิเบตอย่าพลาดนะครับสวัสดีครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา